สวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิวขำๆนะ ผมใช้ iPhone เครื่องแรกนะ ก็มาเล่าสู่กันฟังกันหน่อยนะครับพอไม่จริงๆ มันก็ไม่มีอะไรมากนะ ตอนนี้มันเป็น iPhone สิบสอง mini นะครับ ก็อยากจะทำคลิปไปเล่าสู่กันฟังนะ ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครสนใจ iPhone ยังไม่เคยใช้ iPhone นะ ผมก็ใช้เป็นเครื่องแรกเหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นมาลองเป็น iPhone สิบสอง mini นะ ซึ่ง ผมซื้อแบบว่าซื้อตามงบนะ ก็มันราคามันจะสูง สำหรับผมเลยนะ แต่ก็ซื้อมานะครับ ตอนแรกคือด้วยความเหมือนกับอยากได้มานานมาก แล้วก็อยากได้ทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เอออยากได้ก็ลองเอามาซื้อดู ซื้อมาใช้ดูก็โอเคนะ พอใช้ไปมันก็รู้สึกว่าตอบโจทย์พอสมควรเยอะมากๆนะ ก็ชอบเลยนะ ผมว่า เครื่องต่อไปก็เป็น iPhone นี่แหละ <laughs> คือมันอะไรบ้างอ่ะแม้แต่การพิมพ์หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ หรือว่ากล้องนะครับ หรือว่าการ เป็นเชื่อมต่อกับตัว อุปกรณ์อื่นนะ ส่งไฟล์ส่งอะไรพวกนี้